สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาเพื่อจะไปติดตามตัวเลขกับคุณแม่หนูข่ายเนาะนำคุณแม่หนูข่ายมาว่าจะมาเอาตัวเลขอยู่ต้นกอกหน้านั่งขาวครับผม แต่ว่าไปบ่ถือก็เลยลวงมาถามชาวบ้านอยู่นี่แต่ปรากฏว่าเป็นลุงม่นครับผมครั้งหนึ่งที่พอเที่ยงเคยเห็นเพิ่นอยู่เทิงวัดถ้ำภูพระเจ้าเนาะเพิ่นไปสร้างองค์ปู่มุจลินให้ให้ครูบาอาจารย์อยู่ทั้งนั้น เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นไปอีกครับบางบวงสรวงวันที่สิบแปดที่ผ่านมานี่ บวงสรวงองค์ปู่มุจลินเพิ่นก็เลยไป ไปแล้วเพิ่นก็ไปนอนอยู่วัดปรากฏว่าฝัน ฝันมีครูบามากับผีบังบดสามองค์ โอ้สามพระครูบาองค์หนึ่งกับผีบังบดสามตนครับผมมานํกันมาบอกเลขโตเดียวเลยครับท่านผู้ชมโตเดียวแขนแขนมีน้ำซ้ำเลขตัวนี้ ไปตรงกับที่ครูบาอาจารย์ไปนอนแท่นที่ลุงม่นเพิ่นลงมาแล้ว มีครูบาอาจารย์ไปนอนแท่นที่อยู่หันก็มาบอกเพิ่นอีกบอกครูบาอาจารย์องค์นั้น เป็นเลขตัวเดียวกันแต่ว่าสิเป็นตัวใดพอเที่ยงจะบอกบอกครับผมใจพี่น้องไปฟังรับฟังรับชมจากปากลุงม่วนพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะ สวัสดีครับยายม่วนสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อมนนะคะ
เป็นหยังต้องมาเอาคลิปน้ำยายม่วนเพราะว่าที่แรกว่ามาถามทางพอดีมาเจอยายม่วนครับผมยายม่วนนี่เป็นคนหนึ่ง
รถแปลกอยู่ว่ารถไปก็มาเสียมันมันรถลูก
ที่อยู่ วัดถ้ำภูพระเจ้าครับผมเพิ่นขึ้นไปสร้างปู่มุจลินอยู่หัน
แค่นี้แล้ว
เพิ่นว่าขึ้นอยู่หันมันจะมีสิ่งดีลับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับผมที่เพิ่นอยู่หัน
มีมีของเราว่าอยู่
นอนนอนลุงม่วนเนาะ
แต่ว่า เราบอกลูกคอยพระดานเอกก็บอกยี่สิบเดี๋ยวมันออกสามศูนย์บอกอีกแล้วมาเลยอย่างนั้น
บอกยี่สิบมันออกสามศูนย์เพิ่นงวดนึงหันบอกครับเพิ่นบอก
แมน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 
อืม
พอขาดได้แต่คอยบอก บนยังเขาก็บ่ถือ
งวดนี้งวดนี้ขึ้นไปนอนไปนอนอยู่เทิงหันจักมือครับผมงวดนี้
โอ้ยจนหลง
จนหลง
จนเห็นแล้วอันนี้ลงมาหมด
อื
จังไหนลงมา
ม บัดนี้ฝันว่าจะไหนเนี่ยลุงลุงม่วนอันที่ลุงม่วนไปนอนอยู่เทิงหัน
แล้วต้อง โอ้ยพันโมแมนนะพันเนนคูบามันจะเป็นเหล็กแปดหานะ
ฝันเห็นครูบา
คือว่าจังซั่นเด้
เอาไปอยู่น้ำครูบายังฝันเห็นครูบาอยู่
คูบาอ้าว มันเป็นพันอย่างนั้นยังวะ บอนนอนกับปูฮันคอยลงมากับปูฮันไปอยู่ล่ะ
อืม
คอยนอนไปนอนนอนนั่งขัง
กุดหอระฆังบ่จุดที่นอนนะ
แมนแมนแมน
แต่ว่าแปลกอยู่ในเทิงหันเนาะเนาะอันลุงม่วนเนาะ
มีมีแต่นอนอยู่ลมบอนนอนลังขังพันดีกูหมูอยู่เขตนั่นบ่มี
อืม
เฮ็ดทำเลยเลยนอนอยู่บ่
โอ้แอมหัวลังกังมือพ้นโต๊ะก็แงมเว้นมามือไปวงช่วงกัน
บวงสรวง
เอาฝันฝันเห็นครูบาจังไดเอาบอกสู่ผมฟังเนี่ยบอกสู่ เอฟ ซี ผมฟังในลุงม่วน
วันนี้ครูว่ามาอันนี้ละ
เพิ่นเพิ่นมาหยังครับผม
เป็นมาให้โชคนี่จึงเถื่อแมนในแปดหาเลยได้อนี่จริงแมนโนแมน
โอ้เพิ่นเพิ่น โอ้เพิ่นมาหาลุงม่วนเพิ่นมาบอกเลขได้แม่นบ่
แมน มีหญิงสามคน
เอาเป็นโตเลยบ่ไม่ยิ่ง
มีหญิงสามคน
มีหญิงสามคน ที่มานำกับครูบานั่น
แมน
เป็นเป็นคนที่เฮาหูจักบ่
โอ้ยก็บอแล้ว
ขึ้นจาก ห้วยแม่นบ่
แมน
จากห้วยแม่นบ่
เป็นคนเป็นคนงามแม่นบ่แม่นบ่ลุงมน
สาม สามคน งามแล้ว
ผมยาวแม่นบ่
ผมยาวผู้เก่ากันนะมาแต่ว่ามานะครูบา
โอ้แต่ว่า
เมื่อเมื่อรุ่นมาเพิ่นนี่พวกปลาใหม่ขึ้นมาห้าเนี่ย
ว่า
โอ้เพิ่นมาน้ำครูบา
ผู้สาวผู้ใหม่วันนี้พวกนี่ทีมงานว่าบ่ได้เว้ยเพิ่นมาน้ำทีมก็ได้นี่
บอกว่าอันมียิ่งนั่นเพิ่นมาน้ำครูบา
แม่นแม่นมานะครูบาสามคน
ในก็ฝันนั่นบ่ครับ
แม่ยิ่งสามคนมากับครูบาองค์หนึ่ง ได้สี่บอกครับ
แมน
แม่ยิ่งสามมันก็น่าจะเป็น
แปดสี่สาม
แปดที่สามนะไอ้มินไอบอกแล้ววันนี้เอาลุงม่นว่าแปดหาได้ไอ้มินไอ
เจ้า เออ
แปดหานี่มาจะมาจะใส่ลุงม่นแปดหานี่
อยู่งานแล้วใช่ว่านุ่มหาคอยมันเป็นฮะ
เพิ่นเพิ่นมาบอกเองแม่นบอกครับ
มันบอกเองอะละ
โอ
อ๋อเป็น้โตเลยบ่
เพิ่นมาบอกเองไอ้มินไอ
เป็นโตนแล้ว
เป็นโต
เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลย
เป็นอีก
ครับ
เลขถูกพ่อจูนมันที่บริเบิงนะเขาคอยออกมา
อืม
เอ๊ะกระจับออกมาอยู่มันกลางคืนเลย
ครับ
เจ้าเย็นอยู่แล้วเจ้า
เลขทูปเลขทูปมาบวงสรวงบ่ครับ
แมนแมนแมน
เอาเอาความฝันของอัน
ไงเอาเท่านั้นละ
ลุงม่วนก่อน
เพิ่น
เดี๋ยวนี้
ผู้เพิ่นมาบอกแปดหานี่เป็นเป็นพระอาจารย์หรือแม่นไม่ยิ่งผู้มานำ
เป็นพระอาจารย์เป็นพระอาจารย์
โอ้เป็นพระอาจารย์
มียิ่งต่างหากดอกมียิ่งบ่บอก
อืมไม่ยิ่งนี่บ่เว้าแต่ว่าหันมานํกันอยู่
บอก มานำกัน
อื
เป็นนำกับอาจารย์
สาม
ม คันคันไม่ยิ่งนี่ก็เป็นเพิ่นอยู่กันเพิ่นอยู่หันละแม่นบ่
เจ้าผู้เป็นละ
ที่ ที่ลุงคือลุงม่วนเคยเห็นแม่นบ่
ห่วย ผู้ว่าบ่บ่แล้วคนบ่เชื่อได
เอาบ่บอกสู่ฟังเนี่ย
น้องให้บอกนี่จอย
เอาบอก
เป็นอันนี้ดอกซื่อๆงานบังบดดอก
ฟังหน่อยครับ
เป็น
บางบท
มันเป็นบังบดนะ
บางบท ที่ว่าเพิ่นว่าที่ลุงม่วนเคยเห็นเพิ่น กงเมนก็เว้นแสกๆนี่บ่
โตพันนี่โอ้ยมันคักนะไปนอนจะได้พันเนี่ยมันนอน
อ๋อ
นอนลังกัง
คุณหอระฆังนั่นบ่ครับ
แมนนอนบนอันนี้แล้วพันก็บ่มีบ่บอก
โอ้ที่เฮ็ด ที่เฮ็ดใหม่นั่นที่คุณหอระฆังเฮ็ดใหม่นั่น
ปูปูหันก็บอกคือกันมานี่
ว่าจังไดเพิ่นว่าจังไดแน่
ผู้หารไว้ได้ก่อน
ปูหันเขานั่นกันก็ขอแปลนหา
โอ
ผู้หารกับตัวเดียวกันบ่ครับโอ้ผู้หาร
ตัวเดีย้วกัน ปัญญาไปนอนนั่นสามคืน
สามขึ้นก็เพิ่นมาบอก
บอกกันว่านี้นี่
ว่า
อืม บ่ผมอยากฟังตรงที่ว่าลุงม่วนตอนไปเฮ็ดปูมันจะลิ้นน่ะลุงม่วนเห็นยามกระเว้นเลยนะเพิ่น
โอ้ยตอนนั้นมัน
เพิ่นแก้ผ้าได้บ่ตอนนั้น
แก้ผ้าแล้วเว้ยเป็นเล็กหน่อยได้
เห็น เห็นกับตาอีหลีนี่เลยบ่
เห็นกับตากลางเว้นแดดเลย พอฟังกับบ่จากเสือนี่
แต่ว่าผมยาวแห้ง
น่าเอาพี่
โอ้ แม่นบ่แม่นคนนั่นบ่ที่มาในความฝันมากับครูบาซั่น
โอ้ยจังแล้ว
ว่าแล้วสิ
นะคนว่ามันคือบุญญาณซักก็หมุง
แม่น
อีนี้แล้วก็บอกบังเรื่องจริง
อีหยังก็ลุงม่วน
มันผู้ยานสลบเลย
โอ้แม่นคันแม่นคนยานนี่
ผู้อย่างสลบค่า
เออ
ซักกระหม่องเลยไปบ่
ถ้าเนี่ยว่ามัน
เอาเป็นเลย
เป็นเลย
เห็นโต๊ะว่างจุ่มน้ำเนาะก็ลงไปลง
อืม
วางของเพิ่นตัวนั้นน่ะ
เออว่างปันนะแล้วว่างปันนะ
อืมก็ได้ยินอยู่ดอกว่าบางคนเพิ่นไปจุดธูปจุดจุดธูปเสียงท้ายขอนำเพิ่นอย่างเพิ่นก็ให้เนาะ
เออหายหายนี่นี่พวกมาถ้าซีกไปนั่งกันละเพิ่นก็จะมาอันนี้อีกที่ที่มาสร้างอีก
บางคนก็ได้
จ้างสีผู้มาสร้างแต่กรุงเทพ
อืม
ครับ
อ
คอืยก็ได้เงินหย่อนก็หาร้อยได้มือ
ม
แล้วมาหกเจ็ดคนเลยจ่ายมูลหาละหาไปมานอนขึ้นนึง
เพิ่นเฮ็ดแล้วเราบอกครับผมปู่มุจลิน
แล้วเดี๋ยวจังว่าเขาได้ลงมาเดี๋ยวนี้
อืมเฮ็ดแล้วลุงม่วนถึงได้ลงมาเนาะแต่กี้ก็คุ้มอยู่น้ำกันต้องนอนอยู่วัดเฮ็ดปู่มุจลิน
แล้ว มันติดต่อแมนแมน โอ้ยจิเมื่อนาม่านก็มาดำหน้าเขากล่าวก็เหงาเลยจังว่า
อืม ก็บอกง่ายๆคือ
ไว้ขึ้นมึงง่วมือเสา
คืองวดนี่ลุงม่วนขึ้นไปบวง
เออขึ้นไปว่านนี่ละ
ขึ้นไปบวงสรวงบัดนี้ก็ได้นอนอยู่หัน
แมน
นอนอยู่หันบัดนี้ก็ฝันว่า
เหตุงานอยู่หันโหลดก็
ครับก็ฝันว่าครูบามาหาองค์หนึ่ง
แมน
ก็ไม่ยิ่งสามคน
สามมื้อเท่านั้นละ
มียิ่งสามคนแม่นบ่
มื้อเช้าขึ้นไปโอวานขึ้นไปหันปูหันบนอนนะบอลมานอนมันก็นอนหันแล้วว่า เขาหาเลขแปดหาบอกกันว่านนี้นี่
ให้ตัวเดียวกันเลย
ได้บ่
ปูหันแหละ
บอกตัวเดียวกันกับมัน
แมนแมนแมน
โอ
กับพญามนเท่านี้เนาะ
้
ครับแปดห้าตัวเดียวกัน
แมนแมน
แปดหาตัวเดียวกันเลยครับท่านผู้ชมโอ้ยบ่แม่นธรรมดาเลยเนาะ
อยู่นี่ละ กูนอนกลางบอลหม้อเคยไปนั่งไปนอนบอลนั่งแนมพวกนั่งเครื่องอยู่หันฮะ
เอาครับผมเดี๋ยวผมสิสรุปให้ฟังเนาะบางคนฟังเดี๋ยวจะว่ามันสิมันสิสับสนแต่พอเที่ยงปฏิว่า คือลุงม่วนเพิ่นขึ้นไปบวงสรวงบวงสรวงวันที่สิบแปดครับผมที่ผ่านมานี่เนาะ
เออสิบแปดวันมา
บวงสรวงบวงสรวงองค์ปู่มุจลินที่เพิ่นไปไปเฮ็ดไปสร้างเพิ่นไปปั้นไว้อยู่เทิงวัดถ้ำภูพระเจ้าเฮ็ดได้แล้วเพิ่นก็เลยบวงสรวงลุงม่วนเพิ่นก็ขึ้นไปนำก็ไปนอนอยู่หันปรากฏว่าฝันว่ามีครูบาองค์หนึ่งมาหาลุงม่วนกับมียิ่งสามคน เราเป็นมียิ่งที่คล้ายๆคือลุงม่วนเคยเห็นเพิ่นว่าครั้งหนึ่งลุงม่วนจะเห็นแบบเป็นๆอีหลีเลยเห็นกังเว้นเลยเป็นเด็กน้อยมียิ่งผู้สาวผมยาวบ่ใส่เสื้อผ้าเนาะลุงม่วนเนาะที่ลุงม่วนเห็นน่ะแม่นบ่
ครับครับครับ
ครับแต่ว่ามานี่เพิ่นใส่เสื้อผ้าบ่เพิ่นมาสามคนในความฝันนี่
ใส่ใส่ใส่
โอ้ใส่อยู่แล้วแล้วพระอาจารย์เพิ่นก็เลยบอกว่าซื้อเอาเลขแปดห้าแม่นบ่ลุงม่วน
ครับ
อืมแต่ว่าหลังจากที่ลุงม่วนลงมาแล้วมาเฮ็ดหน้าก็มีครูบาอาจารย์อีกองค์นึงไปนอนอยู่หม่องลุงม่วนนอนแม่นบ่
แมนแมนแมน
เพิ่นก็ว่ามีคนมาบอกเพิ่นแปดห้าคือกัน
แมน
โอ้ ครับผมเนาะแสดงว่าเลขจะมีแปดห้าตัวเดียวแต่ว่ามียิ่งสามคนอาจจะบ่เกี่ยวเพิ่นอาจจะมาคือว่าเพิ่นเคยพอเพิ่นเคยเห็นกับลุงม่วนอยู่แล้ว
โอ้ยลงนับเถื่อผู้ทั้งคนผู้หนึ่งผมยาวหัวหยอง
นั่น แล้ว
ตาแดงอีกผู้หนึ่งอีกเป็นตาแดง
นั่นโอ้บอกมาคนหัวลุก
ก้าวเฮ็ด ไปเฮ็ดฉลานี่ จะขึ้นมาตะว่างน้ำเลยตาแดงอีก
ยางขึ้นมาเลย
ครับ
อุ้ยแต่
นอนอยู่ตรงนี้แล้วมั้งบนเคยบอกนี่ละ
แต่ว่าเพิ่นเคยเห็นให้ลุงม่วนบ่
บอกบ่เห็นหยังจะมาหักมาหอมมานอนน้ำจ้ะ
โอ้เพิ่นมาหาซื่อๆคล้ายๆคล้ายๆว่าคนมาหายามกันจังซี่นี่
โอ้ มาซื่อ แม่นแม่นเงื้องดอ้กอย่างพันผู้หนึ่งขี่คุยเท่านี้แจ้งรบเท่าผู้ใหญ่เมา
โอ โอ
หวานลงเอาน้ำว่างนะหันแล้วอย่า
้ โอ้เนาะครับท่านผู้ชมบอกมาคนคิงลูกคนหัวลูกได้บ่เที่ยง
ว้ายกูจำนึงหวานลงเด้อว่างั้น
เจอกันแล้วผม
มันหก
ผมเจอกัน
เออ
เอานะครับผมท่านผู้ชมตัวเลขก็มีตัวเดียว
นั่นละละ
แปดห้าห้าแปด แต่ว่าสิท่านใดอยากแปลว่ามียิ่งสามคนพระองค์หนึ่งก็แล้วแต่จะแปลเอาเนาะแต่ว่าเพิ่นมาบอกเป็นตัวโตอยู่แล้วก็คือแปดห้าห้าแปดเนาะลุงมุ่นเนาะ
อ่าไปเอา ไม่ถนัดไม่ถนัด ละ
ขอบคุณได้หลายครับลุงมุ่นขอบคุณได้หลายครับจะแบ่งปันความฝันดีๆแต่เด็ดว่าที่ถามอยู่หรอกว่าตัวเลขจุดอยู่ลำปูองค์มุขลินเมื่อ เมื่ออันบวงสรวงนั้นได้ตัวไหนมาติถามอยู่ลุงมนจำบ่ได้บ่
บ่คอยบ่ใช่ใจกับเด็กมันมันแต่ก็พันกับสิก็อันนี้อยู่
อ่าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับตัวเลขของคุณพ่อมุ่นเนาะที่ว่าเป็นครูบาในความฝันเพิ่นมาหาองค์หนึ่งกับผีบังบดมาสามคนสามตนเป็นหยังจะว่าผีบังบดเพราะว่าลุงมุ่นว่าเคยเห็นเพิ่นเคยเห็นกับวันแสกๆเนี่ยเห็นของจริงนี่ล่ะแต่ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานั้นลุงมุ่นบอกว่าเพิ่นมากับครูบา มากันสามคนสี่กับครูบาองค์หนึ่งครูบาน่ะมาบอกเลขแปดห้าตัวเดียวกันมีน้ำซ้ำ หลังจากที่ลุงมุ่นลงมาเฮ็ดหน้าแล้วลงมาจากวัดทำผู้พระเจ้าแล้วก็มีพระรูปหนึ่งเพิ่นไปนอนแท่นที่ของลุงมุ่น ก็ฝันคือกันเพิ่นได้คุยกันเพิ่นฝันคือกันเลยว่ามีเพิ่นมาบอกเจ้าที่เจ้าทางมาบอกแปดหาเลขตัวเดียวกันเลยครับท่านผู้ชมเลขตัวเดียวตัวเดียวแขนแขนเลยแปดห้าห้าแปดเอาเนาะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่พอเที่ยงมาเจอมาพอโดยโดยบังเอิญมาได้สอบถามทางไปก็ปรากฏว่าเพิ่นฝันนะเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะท่านใดที่ชื่นชอบก็ซื้อปากกามาจดไว้เบิ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานให้ถือแปดหาตรงๆจังๆเนาะครับผมเนาะมีเงินมีทองใส่กันทุกคนเอาสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็มีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างพุทธคุณให้ได้เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์โชคลาภท่านใดที่สังเกตว่าเจ้าของเอองวดช่วงนี้เป็นหยังมีแต่คนย่างไกลหน้าร้านขายของกับบ่ดีลองบูชาไปใส่เบิ่งครับท่านผู้ชมเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนหลายท่านบูชาไปแล้วกลับมาสั่งเอาอีกบางคนก็โทรมาบอกว่าโอ้ยคนข้างๆจนย่างมาบอกว่าเอ้าเจ้าไปได้ของดีมันจะใส่ขายของดีขึ้นหลายแต่เพิ่นว่าท่านใดอยากได้เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้พร้อมๆกันเลยครับผม กราบนมัสการครับปู วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปูซึ่งได้ยินว่าปูมีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปูยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกียว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เออมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา